โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับ channel ที่มีชื่อว่าก๊อฟกำระเบิดอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้เนื่องจากเป็นวันที่อากาศค่อนข้างดีนะครับผมก็เรามาอยู่ที่เดิมกันอีกแล้วนะครับผมที่ที่เราเอาไว้รีวิวรถหรือไม่ก็เอาไว้แบบจอดรถไว้ถ่ายรูปนะครับผมที่จริงตรงนี้มันเป็นที่ก็เหมือนแบบพวกออฟฟิศอะไรประมาณนี้แต่เขาไม่มีใครมาเช่าก็เลยแบบไม่รู้ว่าเข้ามาได้หรือเปล่านะแต่กูว่าเข้ามาแล้วแหละนะครับผมก็วันนี้ก็มีเรื่องอยากจะมาพูดกับหลายๆคนที่
กำลังจะคิดจะซื้อรถอยู่นะครับผมก็ผมรู้ว่าทุกคนมีฝันนะผมก็มีฝันเหมือนกันนะผมมาพูดถึงเรื่องความฝันของผมกันนะผมแล้วก็ความฝันของแต่ละคนด้วยเพราะว่าดูในคอมเมนต์มาอย่างเงี้ยมีแต่คนคอมเมนต์ว่าเออจะซื้อรถ จะซื้อจะออกรถคันนี้จะออกรถยี่ห้อนี้จะออกรถยี่ห้อนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่ายเออ GPX นะผมก็คือ Demon คันนี้แหละก็คือเป็นตัวนี้แหละนะครับผมที่เขาจะออกกันนะซึ่งผมว่ามีความฝันนะตอนแรกเลยอะคือผมจะมาพูดความฝันตั้งแต่ตอนก่อนที่จะออกคันนี้แล้วก็อนาคตว่าอยากจะออกรุ่นอะไรนะครับผมนะครับผมก็ตอนแรกนะผมผมมีความคิดว่าเนี่ยไอ้ก่อนที่จะออกคันหน้าที่จริงผมไม่คิดจะออกคันนี้เลยนะผมจะไปออก เอ็ม เอส เอ็กซ์ เว้ยคือโคตรอยากได้แบบอยากได้มากแบบอยากได้มากๆเลยแบบ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แม่งสวยอะแบบตัวตอนนั้นตัว สองพันสิบแปด สิบเก้า นี่แหละนะโคตรอยากได้เลยฮะแต่ไม่มีเงินตอนนั้นยังไม่มีเงินนะผมบ้านบ้านก็ไม่ไอ้นี่ด้วยนะไม่ออกให้ด้วยนะผมแต่ตอนแรกก็ไปดูว่าเอ้ยมันดาวศูนย์ว่ะก็ตอนแรกว่าจะดาวศูนย์แต่ก่อนที่จะดาวศูนย์คือผมต้องไปหางานทำก่อนใช่ไหมไปหางานทำเสร็จปุ๊บอ่ะตอนแรกอ่ะแต่ดีนะตอนนั้นที่พ่อเขาไม่ออกให้นะผมเพราะว่าถ้าตอนนั้นเราดาวศูนย์ก็จะผ่อน สามพัน ใช่ไหม เอ็ม เอส เอ็กซ์ อะแล้ว ซี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเดือนมันก็น้อยเนาะเราก็คงแบบทำงานไปเราก็คงต้องทำงานอ่ะคงไม่ต้องมาคือถ้าถ้าตอนนั้นออกออกตอนนั้นอ่ะก็คือเราก็ต้องทำงานอยู่ถึงตอนนี้นะซึ่งตอนนี้ผมไม่มีผมไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์นะผมเดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังนะผมคือตอนแรกก็อยากออก เอ็ม เอส เอ็กซ์ พอออกพอแบบพ่อไม่ให้ออกปุ๊บมันดาวศูนย์ไงมันผ่อนแพงเกินนะครับผมมันผ่อนแพงเกินแล้วผมก็เลยตัดใจแล้วโอเคไม่เอาละเพราะว่ามันผ่อนแพงเกินนะผมแล้วดาวแล้วผมก็ไม่มีงานทำด้วยแล้วหลังจากนั้นอ่ะผมก็ไปหางานทำเว้ยหางานทำแถวบ้านนี่แหละเป็นพาร์ทไทม์แถวบ้านนะครับผมเอาเป็นเออเป็นคล้ายๆแบบห้างสรรพสินค้าแต่มันเป็นเล็กๆอ่ะเล็กๆอ่ะไม่บอกชื่อเลยกันแถวบ้านผมนะครับผมนะก็ไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ตอนนั้นคิดแล้วแหละว่าจะเอา เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก็คือทำงานไปเรื่อยๆเลยจะเอาเงินมาดาว เอ็ม เอส เอ็กซ์ เว้ยแล้วตอนระหว่างทำงานนะผมก็คิดว่าเอ้ย เอ็ม เอส เอ็กซ์ มัน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เองนะเว้ยมันก็คงแบบขับไม่มันเท่าเท่ารถหนึ่งร้อยห้าสิบอะถูกไหมผมก็เลยหาเลยว่ารถหนึ่งร้อยห้าสิบคันไหนดีที่มันแบบถูกๆแล้วแบบทรงมันสวยนะผมตอนแรกก็เล็ง ซี บี อาร์ ไว้นะเพราะ R15 ผมไม่ค่อยชอบนะคนมันเอาเยอะแล้วผมไม่ค่อยชอบรถที่คนขับเยอะนะครับผมแล้วก็ไปเจอคันนี้ครับผมเป็น GPX Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ GR นะครับผมก็คือตอนนั้นมันตอนนั้นมันช่วงปีกำลังจะปียี่สิบเว้ยสองพันสิบเก้ากำลังสิ้นเดือนธันวาเว้ยคือตัวเนี้ยมันคือตัวสองพันสิบเก้าคือตัวใหม่เลยเว้ยเป็นสีใหม่แบบโฉมใหม่เลยเป็นลายอย่างเงี้ยเป็นลายอย่างเงี้ยออกมาเป็นโฉมใหม่เลยของปีสองพันสิบเก้านะครับผมก็ก็เลยแบบตอนนั้นคือตั้งใจเก็บที่จริงก่อนที่ผมจะมาทำงานนะผมเก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งแล้วแหละเก็บมาได้ก้อนหนึ่งแล้วแล้วก็มาทำงานอีกนะครับผม จนผมทำงานผ่านไปเป็นเวลาสองเดือน ผมก็เลยได้เงินแล้วมาก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งของผมคือสามหมื่นนะได้มาสามหมื่นปุ๊บก็เอาเงินนะไปดาวน์รถคันนี้เลยตอนแรกก็หาร้านอยู่แล้วเอาร้านที่มันถูกนะครับผมก็เจอร้านหนึ่งแถวบ้านนะผมก็ไปดาวน์มาก็เลยได้เป็นคันนี้นะผมเป็น Demon หนึ่งร้อยห้าสิบ จี อาร์ เป็นตัว Sport Luxury Edition นะผมบางคนสงสัยว่ามันมีไอ้ Demon หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมันมีรุ่นอะไรบ้างนะมันมีเนี่ยผมนะมันมีเดี๋ยวขึ้นภาพไม่ได้มีตัวแรกก็เป็นเอ่อ Luxury ธรรมดาแล้วก็ Sport Luxury นะผมไอ้รุ่นไอ้รุ่นที่สอง Sport Luxury มันจะเป็นสี two-tone อ่ะเออสีแดงขาวกับเทาขาวอ่ะล้อทองอ่ะเออแล้วส่วนรุ่นที่สามก็คือรุ่นนี้ครับผมรุ่นนี้ก็จะมีสีแดงมีสีดำแดงแล้วก็มีสีเหลืองก็คือรถเนี่ยปีผมอะสีเหลืองแต่ยังเป็นคาบูนะแล้วรุ่นที่สี่ก็เป็น FI เป็นที่ผมรีวิวไปของน้องผมอะนั่นคือรุ่นที่สี่นะครับผมเป็นรุ่นหัวฉีดนะฮะก็คือนั่นก็คือรุ่นสุดท้ายแล้วมั้งน่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะเป็นหัวฉีดก็ตามที่เห็นในคลิปนะครับผมนะ ก็นะผมก็เลยได้คันนี้มาโหตอนได้คันนี้คันวันแรกนี่แบบ ดีใจมากแบบดีใจมากเลยแบบเฮ้ยนี่มันความฝันของกูตอนอายุสิบหกสิบเจ็ดเลยนะเว้ยนะครับผมมันคือความฝันเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็คือเป็นความฝันที่เก็บเงินสามหมื่นมาดาวน์รถนะครับผมเป็นครั้งแรกเพราะปกติขอตังค์พ่อแม่ไงแต่อันนี้ผมกล้าพูดได้แล้วผมไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่แต่แต่ถามว่าตอนค่าขนมพ่อใครใครให้ก็คือพ่อแต่ก็คือเราก็เก็บไว้มันเป็นค่าขนมที่เราเราต้องไปโรงเรียนทุกวันอยู่แล้วใช่ปะล่ะเออนะครับผมผมก็เลยได้คันนี้มานะครับผมคือตอนคือตอนแรกก็ไม่กะจะเอานี้หรอกจะเอา ซี บี อาร์ แล้วแต่แม่บอกว่ามันใหญ่ไปก็เลยเอาคันนี้มาแทนแต่คันนี้ก็ถามว่าเอามาแล้วรักไหมโคตรรักเลย รักมากเลยผมดูแลมันทุกซอกทุกมุมอะผมรักมันเหมือนลูกนะครับผมก็ผู้ชายเนาะได้รถมาก็รักใครๆก็รักเนาะผมถามหน่อยใครใครใครซื้อรถมาแล้วแม่งไม่รักบ้างอะกูถามหน่อยเอางี้ดีกว่านะฮะก็เลยได้คันนี้มาเพราะว่ามีคนถามเยอะมากครับว่าเนี่ยไอของแต่งพวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยทงท่ออะไรเนี่ยไฟเลี้ยวอะไรน็อตเนี่ยเอาเงินมาจากไหนนะผมมาแต่งมีคนถามนะจริงมีคนถามให้ดูมีคนถามว่าผมมาทำงานอะไรเลย
Okay.
ออกคันนี้แล้วก็แต่งเอาเงินไหนมาแต่งผมก็เลยพูดเลยนะผมไม่ได้ทำงานผมอะเก็บเงินค่าขนมทุกวันนะครับผมแล้วก็เก็บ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 มาก็คือไอ้ที่พวกนั้นผมก็เก็บใช้เงินค่าขนมหมดเลยเนี่ยทุกอย่างในรถเนี่ยผมเก็บเงินค่าขนมหมดเลยแล้วก็มาแต่งนะครับผมเพราะว่าผมชอบการแต่งให้มันแบบดูไม่เหมือนใครนะนะครับผมก็ผมอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มีฝันนะครับผมสำหรับคนที่มีฝันก็ดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะผมไม่ได้บอกว่าตัวเองแบบว่าเอ้ยประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่นะครับผมผมคิดว่าผมก็ประสบความสำเร็จในจุดๆนึงแค่นั้นนะฮะเหลืออนาคตนะครับผมเออมีน้องคนนึงถามมาว่าเออแปะภาพให้เลยนะมีน้องคนนึงถามมาว่าพี่จะอัพ ซี ซีอีกไหมครับผมผมก็จะพูดเลยนะจุดๆนี้ว่าอัพแน่นอนครับผมอัพแน่นอนนะผมผมก็รู้รุ่นนะผมบอกรุ่นไว้ก็ได้ครับว่ามันคือรุ่นอะไรผมอนาคตนะผมถ้าผมมีเงินนะมีเงินจะออกนะอีกทีนึงนะแต่ก็คงไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกถ้ามีเงินจะออกก็ผมอยากจะออกนินจานะครับผม Ninja 400นะครับผมคือผมไม่ได้เป็นพวกแบบว่าขับร้อยห้าสิบปุ๊บกระโดดไปตัวพันเลยนะผมผมจะค่อยๆขยับไปตั้งแต่เออร้อยห้าสิบอ่ะต่อไปก็สี่ร้อยพอสี่ร้อยเสร็จขึ้นมาอาจจะขึ้นมาตัวพันหรืออาจจะขึ้นมาหกร้อยก็ว่าไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมก็ค่อยๆขยับนะไม่ได้รีบนะผมก็ใช้ยาวๆครับผมเป็นคนชอบรถอยู่แล้วนะผมก็สำหรับข้อสงสัยคน ว่าผมทำงานอะไรอนาคตอยากจะอัพ CC ไหมอยากจะขับรถยี่ห้ออะไรเปลี่ยนรุ่นนะผมก็เลยบอกบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเปลี่ยนรุ่นเป็น Ninja 400 นะผม Kawasaki Ninja 400 ซึ่งผมอยากได้มากแบบสวยมากอยากได้ Ninja 400 นะครับผมก็ประมาณนี้นะที่ผมจะมาพูดนะโอเคเฮ้ยเหนื่อยนะผมไปกินข้าวกันดีกว่านะ รู้สึกว่าคลิปนี้มันคือคลิปอะไรถ้าคลิปนี้มันไม่ค่อยมีตัดอะไรไม่ค่อยมีใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะก็ขอโทษด้วยนะผมลองเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมตัดใหม่เป็นของ Premiere Pro นะผมที่จริงผมก็ทำได้แหละแต่แบบไม่ค่อยไม่ค่อยช่ำไงก็เลยมาลองดูนะผมจะไปเรียนนิเทศแล้วด้วยนะโอเคปะไปกันดีกว่านะครับผมก็รถคันนี้ก็มีปัญหาจุกจิกนะครับผมค่อนข้างจุกจิกเลยแหละนะโอเคปะ
ก็มีปัญหาค่อนข้างจุกจิกนะคันนี้เดี๋ยวเราขับไปคุยไปด้วยนะผมก็ผมอยากจะบอกว่า คนที่กำลังมีฝันอยู่ตอนนี้นะครับผมก็ให้ทำตามความฝันตัวเองให้ ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมมั่นใจว่าอนาคตถ้าเราตั้งฝันตั้งฝันเอาไว้ก็คือ ยังไงเราก็ต้องได้สิ่งที่เราตั้งไว้นะถ้าเราขยันหรือเรามีความพยายามที่จะเอามันมานะครับผม ไอ้คันนี้ผมไม่อยากจะเดี๋ยวก็โอ้โหกูว่ามีคนด่ากูแน่เลยโหเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยเก็บ เก็บเงินได้แค่นี้ทำเป็นโชว์ทำไมออกมาพูด YouTube นะฮะก็อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะผมผมก็ไม่สามารถที่จะไป ต่อต่อล้อต่อเถียงกับเขาได้นะเพราะว่าความคิดของคนมันไม่เหมือนกันนะครับผมนั่นทำไมวันนี้กูดูมีสาระจังวะนะ ก็เพราะว่ามันมีคนคอมเมนต์มาเยอะนะผมก็เลยอยากทำคลิปบอกนะผมก็อนาคตนะอยากออก Ninja สี่ร้อยนะผมก็ คุณผู้ชมก็ลองติดตามผมไปเรื่อยๆนะว่าผมจะออกจริงหรือเปล่านะครับผมว่าจะพูดตามที่ตัวเองฝันไว้หรือเปล่าแต่ตอนนี้ไม่มีฝันแล้วนะว่าอยากได้ Ninja สี่ร้อยนะครับผมอยากจะออกต่อจากคันนี้นะ ก็มาดูกันนะผมก็สำหรับใครที่เข้ามาก็เพิ่งเข้ามานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะผมผมรักทุกคนนะครับผมทุกคอมเมนต์ทุกอะไรที่คอมเมนต์มาในแต่ละคลิปผมอ่านหมดผมตอบหมดนะผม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 กล้าพูดแล้วผมตอบหมดทุกอันนะของคลิป แต่ละคลิปที่ทุกคนคอมเมนต์มานะเออส่วนสติกเกอร์นะผมเดี๋ยวผมไปถามราคาก่อนนะผมแล้วส่วนเออมันมีน้องมีเอาจริงมันไม่ใช่น้องหรอกคือเป็นเพื่อนผมนี่แหละเขาตอบถูกนะที่จริงก็ก็ควรตอบถูกแล้วก็เพราะว่าเจอที่มหาลัยที่เดียวกันนะผมก็ตอบถูกก็ว่าจะให้นะผมส่วนคนที่ตอบว่าคนที่บอกว่าเออพี่อยู่มพี่เรียนมกรุงเทพใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นะผมผมไม่ได้ไปเรียนมกรุงเทพนะผมแต่ ให้เดาให้เดาอีกครั้งหนึ่งนะว่าเอกชนที่ไหนผมพูดว่าเอกชนแล้วกันเนาะเพราะว่าผมยอมรับว่าผมเป็นคนเรียนไม่เก่งนะผมเป็นคนค่อนข้างโง่ไม่ค่อนข้างโง่นะโง่เลยดีกว่านะผมเพราะว่าเรียนไม่เก่งผมก็ผมไม่คิดว่าจะเอาเงินไปสมัครรัฐบาลนะแบบสมัครสอบไงเพราะผมรู้ไงว่าสมัครไปเหมือนกูเอาเงินไปโยนทิ้งเพราะว่ากูสอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมพอร์ตก็คงไม่มีอะไรนะแต่ของ เอกชนเนี่ยผมได้ทุนไงแต่ไม่บอกแล้วกันว่าทุนอะไรนะครับผม ก็ โอเคสุดท้ายนี้ก่อนผมจะไปนะผมรถแม่งติดจังวะโอ้ยวันนี้วันอะไรครับเนี่ย ก็ ก่อนจากไปนะผมก็อยากจะบอกว่าคนที่คอมเมนต์ผมมาเนี่ยแต่ละคนผมก็อ่านนะแบบว่าเอออยากได้ผมว่าจะออกสิ้นเดือนนี้แล้วสุดท้ายเขาก็ออกจริงๆนะผมเขาคอมเมนต์มาตอบผมอ่ะเขาก็ออกจริงๆนะผมก็ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนตอนนี้นะผมที่กำลังจะทำงานพาร์ทไทม์เก็บเงินที่จะ มาออกรถนะผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม เฮ้ย อากาศดีๆนะผมก็เหมาะที่จะพูดเรื่องแบบนี้นะฮะเพราะว่าผมก็เคยมีฝันเหมือนกันไม่งั้นผมคงไม่ได้คันนี้มาหรอกนะผมก็มีฝันแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานแล้วเพราะว่าเหตุผลที่อยู่ทำงานพาร์ทไทม์แล้วแบบมีพนักงานเขาค่อนข้างแบบ ยศคือตำแหน่งเขาสูงกว่าไงเขาจะสั่งใช้อะไรก็ได้แต่แบบไม่ได้สั่งใช้เราไม่ว่าหรอกแต่แค่เขาด่าเราเงี้ยเราก็ไม่โอเคใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับผมก็เลยต้องออกนะครับผมก็แถวบ้านนะฮะงานพาร์ทไทม์แถวบ้านในหมู่บ้านผมละลองคิดเอาเองนะครับผมนะ โอเคก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะผมไม่รู้ว่าผมพูดมากี่นาทีแล้วนะผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมกดให้ถึงห้าร้อย sub นะเราจะไปห้าร้อย sub ด้วยกันนะผมนอกจากห้าร้อย sub ก็จะเป็นพัน sub นะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็กำระเบิดที่เป็นพิธีกรในช่องนี้ขอตัวลา ท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย